เพื่อประโยชน์ และความสุขความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญสาธุ ขอเชิญคณะประธาน กฐินเนาะเมืองประชาแต่สายไหน นะครับเรียนเชิญนะครับประเคนพระทานแด่พระคุณเจ้าทั้ง5รูปเนาะสายไหนก็มาร่วมบุญด้วยกันเชิญนะครับ พระมีหลายรูปเนาะประเคนตรงไหนก็ได้เนาะยกขึ้นเก็บก่อน ทำบุญต้องอธิษฐานถวายทานต้องปรารถนา ขอเดชะผลทานบันดาลให้ดวงชาติหน้า พ้นทุกข์เป็นสุขีอย่าประสบพบคำว่า
นะครับคุณพ่อสยมภูนะครับ
ไม่มี
จันบุตรและคุณแม่จำลองนะครับเอ็มโอด
ผู้ค่าที่ เกิดใหม่
และครอบครัวนะครับก็นำจองผ้า
ตลอดไปเถิดเนาะก็เป็นคำอธิษฐานสั้นๆนะครับ
กฐินนะครับจำนวน1ชุดด้วยกันนะครับก็ขอ
คำอธิษฐานนั้นนับว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะในบารมี10
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ทัศเนาะ การที่จะบำเพ็ญโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมีอธิษฐานบารมีเป็นข้อที่8นะครับก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำให้มีอายุยืนมีทรัพย์เนาะ มีญาติมีมิตรเนาะ ครับพระคุณเจ้าจะบรรจุให้โยก่อนนะครับ
ปลาทูเขาแจกซอยหกหมดแล้วเมื่อเช้านี้ ไม่เอาปลาทูกันเมื่อเช้าเขาแจกอยู่เมื่อซอยหกครับ แจก ซอยหกนะครับ ไลฟ์สดไปเนี่ยไลฟ์สดไหม แต่ว่ามันแจกหมดแล้วเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดไหม
อ่า ลง YouTube ลง YouTube
อ๋อเนี่ยถ่าย
ครับ
ถ้าแม่อยากไปกินตอนสอง
ครับ ขอบคุณมากๆเลยโอ้
คอนโดเท่าไหร่เนี่ย
ครับครับ ขอบคุณ <laughs> ครับครับครับขอบคุณ
ฮัลโหล นะครับก็
ครับ ครับ
สำหรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการร่วมทำบุญนะครับ จองผ้าไตรจีวรนะครับชุดละ500 บาทนะครับก็ตอนนี้ทางวัดยัง เหลืออยู่อีกไม่มากแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่อีกไม่มากก็ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับที่ ร่วมครับจอง
วันนี้
นะครับผ้ากฐินนะครับผ้าไตร
นับว่าเป็น วันสำคัญยิ่ง
นะครับในการที่จะร่วมกันถวายนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ
ของวัด ตรีบุญญารามเนาะวันนี้เป็นวันทอดกฐิน
กองกฐินนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
สามัคคีนะครับที่
เดี๋ยวหลังจากที่
มีบูชา
พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ฉันเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการแห่นะครับกองกฐินนะครับไปรอบโบสถ์รอบพระอุโบสถเนี่ย
บัตร เปิดนะครับที่ทอด กฐินนะครับสาม สายบุญด้วยกันนะครับคณะที่หนึ่งเป็นคณะของ
จำนวน 3 รอบด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาก
ประธาน คารวาสนะครับคุณแม่สังเวียน
องกฐินนี้นะครับขึ้นไปบนบัลลังก์แล้วก็
ก็ ด้วยเนาะคุณ
นำกล่าวถวายนะครับ
เอบุญเกิดคุณสมพงศ์คุณสมเลิศ
เมื่อพระภิกษุสงฆ์ท่าน
คุณสุนทรบุญเกิดคุณบุษกรบุญเกิด
รับกฐินนะครับแล้วก็ พระสงฆ์ก็อนุโมทนาแล้วก็
เป็นคณะกฐินที่สอง
รับพรนะครับ
เป็นคณะของคุณสมเกียรติคุณศรีวนา
เป็นการเสร็จพิธี ถือว่าเป็นการทอดกฐิน
ธัญกิจ สายบุญที่สามเป็นคณะของคุณประจันคุณบุญจันทร์สุวรรณสิงห์
ทำบุญประจำปีนะฮะ อย่างสมบูรณ์นะฮะก็ ขอแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ
วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อนำมา บูรณะซ่อมแซมอาคารต่างๆของวัด นะครับนอกจากเราจะได้บุญกฐินเราก็จะได้บุญในส่วนที่นำจตุปัจจัยไทยธรรมมานะครับซ่อมแซม
ขนมจีนหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
อาคารต่างๆของวัด ตามคำพระของพระที่ว่านำไปซ่อมกระเบื้อง
แต่อร่อยขายดีวันนี้
ขายไหม
ก็เป็นเครื่องบังเนาะ
ขนมจีนผู้ใหญ่ไก่
เป็นบุญร่มบุญเย็นบุญทำให้เรามีความสุขนะ
เหรออ่า เหรอ
มา
ครับถ้านำไป
อ๋อ
วันหลังก็ไปอุดหนุนนะครับร้านกาแฟกูดเดย์ได้
ซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นกุฏิสถานศาลาหรืออุโบสถก็
ก็
เป็นบุญให้ที่พักอาศัยสัพพะ
ไปที่รถไปที่รถเอาไว้ที่รถเลย
สำหรับประธานนะครับไก่ฆราวาสในการ
นิสัพพโสสั สัพพะวัตถุโหติโยไม่
เป็น
เอียงนะ
ทำบุญก็ยังให้ที่พักอาศัย
ประธานครับ
ชื่อว่าให้ทาน
ใส่รวมไว้ในถุงก็ได้ใส่รวมไว้ในถุงก็ได้เพราะว่าต้องถูก
นพนุษวันนี้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับร่วมมา
ตั้งเอียงไว้อ่ะ
เป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีทุกท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ
เหรอ อืม
ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าภาพแต่มีประธานก็คือคุณแม่สังเวียนมั่นช่วยเนาะเป็นประธาน
เรา นะค รับก็มี ประธานนะครับ แม่สังเวียนนะครับ
เหรอ
ฝ่าย
ป้า
คารวาสนะครับประธานฝ่ายสงฆ์นะครับก็
และ คณะกรรมการอีกหลายท่านนะครับมีคุณแม่เตยบุญเกิด
พระ อาจารย์จรูญสิริสัมปันโนผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดตรีบุญญารามนะครับ
คุณสมพงษ์สุขสมรื่น คุณสมพร ครับ
ตามพิธีการนั้นนะครับเมื่อ
คุณโกวิทเกตโกวิท นะครับและครอบครัวนะครับคุณสกลคุณบุญจันทร์
คณะศรัทธาสาธุชนทุกสายบุญทานอาหารกลางวันกันแล้วก็จะเริ่มนำขบวนองค์กฐิน
สุวรรณจิตและครอบครัว คุณทรงเกียรติ ศิวนันท์ธนกิจ
แห่หุมโยมนาคนะครับเป็นการฉลองสมโภชผ้ากฐินเวียนรอบ
และ ร้านกาแฟกูดเดย์
ไป
อุโบสถ3 รอบวันนี้นะครับก็มีเครื่องแห่ของช้างทรายเนาะ
คุณกิติพงศ์นะครับจากธนกิจร้านกาแฟกูดเดย์นะครับ
เตรียมความพร้อมในการที่
เป็นประธานนะครับ
เป็นขบวนแห่นะครับมีนักร้องเนาะนำ
เหรอ <laughs>
ขบวนกฐินเวียนรอบอุโบสถ3 รอบก่อน
เหรอ
ลง
ที่จะนำขึ้นมาทอดบน ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์แค่นี้เนาะเดี๋ยวไปรบกวนกับข้างล่างจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ
ขนมจีนผู้ใหญ่ไก่หมดแล้ว ขายดี นะครับ ขนมจีนน้ำยา นามสกุลผู้ใหญ่ไก่เขียวหวานนะแต่เอาขนมจีนน้ำยามา ไม่เอาขนมจีนแกงเขียวหวานมาเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ หันหน่อยหันหน่อย เอาละอ่ะโอ้สุดยอดสุดยอด <laughs>
วันนี้พิธีกรตั้งแต่เช้ามานะครับได้กินแต่น้ำนะครับเต็มโต๊ะเลย โอ้ขอบพระคุณนะครับทุกมาเลยไทย ผัดไทยร้านไหนเนี่ย ชื่อร้านอะไร นะ โอ้มี
ไม่แน่หรอกนะถ้าวันนี้ถ้าเย็นนี้ขายตลาดนัดทะลุเป้ารายงานด้วยนะ
ข้าวหมกไก่ด้วย นะครับผัดไทยด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับสำหรับ
อ่า
ผู้ที่ใจบุญนำ
หัน
อาหารมาทำโรงทานในวันนี้นะครับ
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย เอา <laughs> ถ่ายลง
นะครับ
YouTube
ไทยนะครับก๋วยเตี๋ยวขนมจีน
ถ่ายลง YouTube
ดูดิเขาจะได้
ไอศกรีมนะครับลูกชิ้นทอดนะครับ
<laughs>
ไข่นกกระทาขนมครกไข่นกกระทา นะครับน้ำดื่มนะ ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับ จงกลับไปสู่ท่านและครอบครัวของท่านนะครับก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับอุดมสม ไปด้วยข้าวปลาอาหารนะครับ ใครที่ทำการค้าขายอยู่ก็ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน หมื่นล้านนะครับใครที่ทำการภาคเกษตรก็ขอให้ผลิตผล ดีขึ้นนะครับได้ราคาดีขายได้เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับ นะครับก็ ดูใบหน้าของผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญในวันนี้ก็อิ่มเอมนะครับอิ่มเอิบนะครับมีบุญกุศลนะครับก็ทำแล้วเราสบายใจนะครับปีหนึ่ง นะครับในหนึ่งปีนี้ขอให้ได้มีส่วนร่วมนะครับบุญใหญ่ก็คืองานกฐินนะครับ ในทุกๆวัดนะครับก็จะต้องได้รับกฐินนะครับ ถ้าหากว่าวัดไหนไม่ได้รับกฐินถือว่า ปี